สวัสดีปีใหม่ค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงของคุณในเดือนมกราคม 2567 ของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมนะคะ แล้วก็ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ การดูเป็นการดูโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตาม แล้วก็การคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับหมอหนิงนะคะ แล้วก็การสนับสนุนทุกๆช่องทางด้วยนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ Page of Swords ค่ะ การซื่อตรง การมีความคิดสร้างสรรค์ การมีความคิดที่ฉับไว แล้วก็ถูกต้องแม่นยำด้วยนะคะ Temperance มีการเปลี่ยนแปลง คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหน้าที่การงาน หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณนะคะ ทำ ปรับเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะคะ สี่เหรียญ คุณจะได้เงินทองโชคลาภเข้ามา คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่ หรือไม่ก็การเงินของคุณจะเริ่มมีเงินเก็บมากขึ้นนะคะ Nine of Cups มีความสุขความสมหวังเกิดขึ้น คุณจะได้รับสิ่งที่คุณปรารถนาด้วยนะคะ มีความมั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้นแน่นอน Queen of Cups ค่ะ คุณเป็นคนจิตใจดีมากๆนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น หรือไม่ก็เป็นคนที่ใจเย็น ชอบ เป็นคนที่โรแมนติกอะค่ะ Hermit ค่ะ ความใจดีของคุณ คุณเป็นคนที่ใจดีมากๆนะคะเนี่ย แล้วก็เป็นคนที่ชอบรับฟังผู้อื่น เป็นคนที่มีความสุข เป็นคนที่จิตใจดี ชอบทำบุญช่วยเหลือชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ Five of Cups King of Swords Seven of Cups แล้วก็The Wheel of Fortune ขอดูครับไพ่ขยายเลยนะคะ โอ้เต็มอิ่ม ความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นมาแล้ว ความใฝ่ฝันความปรารถนา ครูใหญ่ ไพ่ดีๆขึ้นทั้งนั้นเลยนะคะ ไพ่เสีย มีแค่ ความรู้สึกที่มัน เศร้าๆเนาะ คุณมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจทำอะไรอย่างเด็ดขาด แล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองเพื่อที่จะ ผ่านเรื่องราวที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงจากโชคชะตา บางคนบางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมาแล้วก่อนหน้านี้เนาะ ขอย้อนดูของเดือนที่ผ่านมานะคะ คุณเป็นคนที่จิตใจดีมากๆ ชอบช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็ บางครั้งคุณก็จะโดนเอาเปรียบด้วยเหมือนกันเนาะ เหมือนกับใจดีมากๆ คนอื่นก็จะชอบเอาเปรียบคุณน่ะ บางคนบางท่านก็ชอบใช้ในเรื่องของอำนาจบารมีกับคุณ มีอีโก้ใส่คุณ คุณก็ยอมรับทุกอย่างโดยที่ไม่ปิปากพูดอะไรเลย คุณเป็นคนที่ใจเย็นนะคะ ทำอะไรชอบทำเพื่อคนอื่น โดยที่ไม่ได้ดูว่าตัวเองเจ็บปวดหรือเปล่า เก็บแต่ความทุกข์อยู่ในใจอะไรเป็นประมาณนี้ค่ะ ส่วน แต่คุณเป็นคนที่มีความสุขนะ ถึงจะโดนเอาเปรียบยังไงคุณก็สามารถที่จะอยู่กับความสุขของตัวเองได้ หรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงพลังงานนั้นให้มาเป็นความสุขได้ เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ friendly อะค่ะ แล้วก็ ก่อนหน้านี้คุณน่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันรู้สึกดีๆ บางคนบางท่านอาจจะมีเด็กมี บุตรอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ในเดือนนี้ เป็นเดือนของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ คุณมี The Wheel of Fortune เป็นช่วงโชคชะตาขาขึ้นของคุณนะคะในเดือนนี้ มีทั้งในเรื่องการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่มัน มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากจะทำเยอะแยะไปหมดเลย หรือไม่ก็ เป็นเรื่องที่คุณต้องทำไปทีละอย่าง อาจจะตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะคาดการไว้แล้วล่วงหน้าเนาะ คุณอาจจะมีการวางแผนไปก่อนหน้านี้แล้วที่มันจะต้องทำ หลายๆอย่าง แต่ขอทำสิ่งนี้ก่อน อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะ คุณจะมีผู้ใหญ่ช่วยกันสนับสนุนหรือผู้ใหญ่ช่วย ให้คุณผ่านไปได้กับปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่คุณเจอ แล้วก็เป็นเดือนของการที่คุณจะได้รับทรัพย์รับโชคก้อนใหญ่ๆเข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราขอดูของในเรื่องของการงานก่อนนะคะ การงานของคุณ คุณเป็นคนที่ใจดีใจเย็น งานของคุณที่ออกมามันก็เลยดู perfect เนาะก่อนหน้านี้ คุณเป็นคนที่ขยันทำงาน ทำงานอย่างมีความสุข เป็นอะไรที่มันตรงใจ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาบั่นทอนคุณ อาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบที่คุณเกินหน้าเกินตาในเรื่องของ สายงานของคุณอาจจะโดดเด่นเกินหน้าเกินตาของเขา แล้วก็ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อบั่นทอนคุณทำให้คุณจิตใจเสียเซลล์ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ คนคนนี้อาจจะมีอีโก้อัตตากับคุณสูงมากๆ แล้วก็พยายามข่มคุณทุกๆอย่างอะค่ะ แล้วก็ไม่ให้คุณแบบว่าเติบโตได้ในเรื่องของหน้าที่การงาน แต่ เขาไม่สามารถทำอะไรคุณได้ เพราะว่ามันเป็นโชคชะตาขาขึ้นของคุณในเรื่องของการงาน งานของคุณจะลื่นไหลมากๆ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น บางคนบางท่านอาจได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เพราะความสามารถของคุณเอง คุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็มี passion ในการทำงานที่สูงมากๆ มีศักยภาพที่สูงมากๆ คุณเป็นคนที่เจ้าโปรเจกต์อะค่ะ มีอะไรที่อยู่ในหัวเยอะแยะไปหมด แล้วก็ทำมันออกมาดีด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบหาความรู้ใส่ตัว แล้วก็เหมือนกับชอบบางคนบางท่านอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้ เป็นสายงานที่คุณรัก แล้วก็สามารถทำมันได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็ ทำให้ คุณเป็นคนละเอียดรอบคอบอะค่ะ สิ่งใดก็แล้วแต่ที่จะเข้ามาบั่นทอนคุณ เขาไม่สามารถทำคุณได้เลย เพราะคุณเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบมากๆ แล้วก็ รักตัวเองมากๆ ไม่สามารถที่จะ มีรูรั่วหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะมาทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือ เข้ามา ทำให้คุณแบบว่าเขาไม่สามารถทำให้คุณ มีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นได้ แล้วก็เป็นเดือนที่คุณจะได้ รับสิ่งดีๆ อาจจะได้ของขวัญของรางวัลด้วยนะคะค่ะ ในเรื่องของการงานคุณดีมากๆนะคะ คุณจะได้ บางคนบางท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินของคุณ คุณมีโอกาสที่จะต้องจ่ายกับบางสิ่งบางอย่างที่ คุณ อาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ การมีลูกมีบุตรก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นการเสียเงินโดยที่ คุณไม่อยากจะเสียก็ได้ แต่ว่ามันจำเป็นต้องเสียอยู่แล้วเนาะ คุณมีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องลงทุนเกี่ยวกับหน้าที่การงาน บางคนบางท่านอาจจะเปิดกิจการร้านค้า แล้วมันกำลังรุ่งเนาะ อาจจะมีการขยายกิจการเกิดขึ้น คุณอาจจะ ทำบางสิ่งบางอย่างที่ มันจะต้องลงทุนเพื่อที่จะได้เพิ่มเนาะ มันก็จะต้องมีการเสียแล้วเพื่อจะได้ต่อยอดในเรื่องของ การเงินเพิ่มขึ้น แล้วคุณก็ดูเป็นคนที่เด็ดขาดมากขึ้นในเรื่องของการทำงานเนาะ ก่อนหน้านี้คุณก็จะ งานของคุณอาจจะ โดน กดขี่ข่มเหงหรือบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้คุณรู้สึกเสียเฟลอะ แต่ว่า งานของคุณทำให้คุณได้เงิน เหมือนกับเสียเงินแต่มันได้เงิน บางคนบางท่านก็อาจจะมีการปรับฐานเงินเดือนเกิดขึ้นเนาะ บางคนบางท่านอาจจะแบบว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ ฐานเงินเดือนของคุณก็น่าจะได้เพิ่มขึ้น แล้วก็ในเดือนนี้เดือนมกราคม 2567 คุณมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินเกิดขึ้น การตัดสินใจลงทุนหรือทำอะไรหลายๆอย่างของคุณนำมาซึ่งการเงินหรือนำมาซึ่งโชคลาภเงินทองThe Wheel of Fortune ก็คือโชคลาภเงินทองก้อนใหญ่ๆที่จะเข้ามานะคะ บางคนบางท่านอาจจะได้บ้าน บางคนบางท่านอาจจะได้ทรัพย์สินเงินทอง หรืออาจจะได้ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะ คุณอาจจะได้เป็นบุญเก่าที่คุณทำมาดีอะค่ะ มันส่งเสริมทำให้ได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองเข้ามา บางคนบางท่านอาจจะเป็นเกี่ยวกับการกิจการการงานของคุณมันนำมาซึ่งเงินที่เป็นก้อนนะคะ บางคนก็ทำอะไรหลายๆอย่างเนาะ แล้วมันเป็นช่วงที่กำลังผลิดอกออกผลในเรื่องของงานของคุณ ได้เงินได้ทองเข้ามา อย่างเยอะมากๆเลย แล้วก็คุณมีสติในการใช้เงินนะคะ ถึงจะมีจ่ายแต่ก็มีรายรับที่มันเข้ามาเยอะด้วยเหมือนกัน แล้วก็เป็นเดือนของการได้รับ สิ่งดีๆเข้ามาด้วยค่ะ แล้วมาแบบไหลลื่นนะคะ มาแบบต่อเนื่องเลย เป็นโชคใหญ่เงินก้อนใหญ่ที่จะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ความฝันอะไรก็แล้วแต่ที่คุณฝันไว้ปรารถนาไว้ มันจะนำมาซึ่ง ความประสบความสำเร็จ เพราะคุณมีความรู้ที่แน่น เป็นคนที่ ใช้มันสมองเยอะอะค่ะ บางคนบางท่านอาจจะเป็นครูใหญ่ อาจจะเป็นคนที่ช่วยสอน Hermit กับครูใหญ่อะค่ะ คือไพ่ที่มันคล้ายๆกันเนาะ ชอบสอน ชอบเป็นงานที่เกี่ยวกับการสอน งานเกี่ยวกับ การช่วยคนอย่างนี้ก็ได้ค่ะ หรือเป็นงานเกี่ยวกับการอุทิศตนน่ะ จะดีมากๆ มันทำให้คุณได้เงินก้อนใหญ่ๆด้วย อาจจะเป็นด้วยการได้เงินจาก บุญกุศลที่คุณได้ทำก็ได้ Hermit ก็คือสิ่งเก่าๆ บุญกุศลที่ได้ทำไว้อะไรประมาณนี้ จะได้โชคได้ลาภเงินได้เงินได้ทองเข้ามาเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ ความรักของคุณขอดูคนโสดก่อนนะคะ คนโสดก่อนหน้านี้คุณเป็นคนที่ใจดีมากๆ แล้วก็เป็นคน friendly เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ มีคนเข้ามาชอบคุณเยอะแยะไปหมดค่ะ แต่ว่า คุณอาจจะเลือกคนผิดหรือไม่ก็เป็นคน คุณเลือกคนที่มาทำให้คุณบั่นทอนเนาะ อาจจะจบจากเลิกลากับคนคนนี้แบบไม่สวยเท่าไหร่ คุณอาจจะเจ็บมากๆ ทำให้มีแผลข้างในใจของคุณ คนคนนี้ไม่สามารถที่คุณจะดึงออกจากใจได้ อาจจะเป็นคนที่คุณรักมากๆก็ได้ แต่ว่า อาจจะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันต้องพลัดพรากจากกันเนาะหรือไม่ก็ห่างๆกันไปเลยหรือไม่ก็จบแบบไม่สวยอะค่ะเขาอาจจะเป็นชาวลัคนาเขาอาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้ที่ เหมือนกับเป็นคนที่มีอีโก้อัตราสูงมากๆแล้วคุณไม่สามารถที่จะทนกับอารมณ์ของเขาได้หรือทนกับความที่เป็นคนเจ้าระเบียบหรือเป็นคนที่ อารมณ์ร้ายใส่คุณอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีมากๆเนาะ ก็เลยรับไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็มีการจบจับเลิกลากันมาณตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังฮีลลิ่งเยียวยาจิตใจตัวเองคุณมุ่งหน้าไปกับการ ศึกษาหาความรู้กับบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้มันตกผลึกในเรื่องของการความคิดความอ่านหรือไม่ก็ ไม่อยากสนใจอย่างอื่นอยากสนใจในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนหาความรู้ใส่ตัวหรือไม่ก็เป็นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองมันมั่นคงขึ้นในเรื่องของการเงินเนาะแล้วก็พยายามหาความรู้ใส่ตัวเพื่อที่จะต่อยอดในเรื่องของการทำงานด้วยเหมือนกัน แต่ถามว่า มีความรักเข้ามาไหม มันมีเข้ามาเยอะด้วยเหมือนกันค่ะแต่ว่าคุณอาจจะขอให้ปล่อยเป็นโชคชะตาในเรื่องของความรักที่มันจะเข้ามาเนาะ คนโสด ก็อยากได้เจอคนดีๆเหมือนกันนะแต่ว่าคุณอาจจะ ไม่อยากจะไปโฟกัสกับมันนะคะ คุณพยายามก้าวผ่านกับสิ่งต่างๆที่มันกำลังเข้ามาหรือก้าวผ่านกับความทุกข์ที่มันอยู่ในจิตใจของคุณเนาะ คุณพยายามทำทุกอย่างเพื่อจะลืมคนคนนี้หรือไม่ก็ พยายามศึกษาหาความรู้ให้กับตัวเองเพื่อที่จะต่อยอดในเรื่องของการหารายได้หรือ หมกมุ่นกับการศึกษาเพื่อที่จะ หางานที่ดีๆหรือ หาเงินที่มั่นคง ภาระเพราะคุณอาจจะเป็นคนที่มีภาระเยอะอาจจะเป็นคนที่ เป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้ คอยดูแลจุนเจือพ่อแม่อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่คุณเป็นคนที่จิตใจดีค่ะ คุณก็เลยต้อง เหมือนกับว่าทำเพื่อครอบครัวก่อนเนาะความรักของคุณก็เลยดู drop ๆลงไป เหมือนกับว่าฝังมันไว้ในใจลึกๆอะค่ะ ถ้ามีเข้ามาก็จะมีคนที่เกิดราศีพฤษภนะคะ ราศีกันย์ ราศีธนู ราศีมังกร แล้วก็มีราศีธนูนะคะ ราศีกันย์เนี่ยขึ้นมา อ้าว ขอโทษค่ะ เป็นคนที่เกิดวันอะไรคะ คนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ Saturn คนที่เกิดวันอังคาร Mars คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ Moon คนที่เกิดวันพฤหัสค่ะจูปิเตอร์ ค่ะก็ คุณก็อาจจะต้องโสดไปอีก1เดือนก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าคุณดูมีอะไรให้ทำเยอะแยะคุณอาจจะ ทำงานยุ่งมากๆช่วงนี้ แล้วก็พยายามทำให้ ข้ามผ่านความเศร้าความเสียใจให้มันพ้นผ่านไปได้ คุณเหมือนกับตกผลึกแล้วก็รู้สึกได้ว่าความรักขอให้เป็นไปตามโชคชะตาที่มันจะเข้ามาแล้วกันไม่อยากจะไปฟิตมากกับความรักเนาะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คุณเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆเลยเป็นคนที่ทำอะไรเพื่อครอบครัวทำอย่างเต็มที่เต็มร้อย หรือเกินร้อยก็ได้ แล้วก็รู้สึกว่าครอบครัวทำให้คุณมีความสุขมากๆคุณเป็นคนที่จิตใจดีจิตใจเย็น เป็นคนที่เอาอกเอาใจคู่ของคุณมากๆนะคะแล้วก็คอย support เขาอะค่ะส่วนตัวของเขา อาจจะเป็นคนที่มีอีโก้อัตราสูงแล้วก็ ชอบบั่นทอนความรู้สึกของคุณเนาะ คุณบางครั้งก็อยากได้รับการเยียวยาอยากได้รับการ healing อยากได้ให้เขาให้ความชัดเจนแล้วก็ มันเป็นอะไรที่มันตรงข้ามเขาอาจจะไม่ให้ความชัดเจนคุณเลยหรือไม่ก็ ไม่รู้สึกเห็นคุณค่าคุณเลยอะไรประมาณนี้เพราะว่า5ถ้วยขึ้น คุณรู้สึกสูญเสียความรักที่มีให้เขาอ่ะเขาไม่สามารถที่จะเติมเต็มความรัก ให้คุณได้เต็มที่หรือไม่ก็เขายังยึดติดกับความสัมพันธ์ เก่าๆที่เขาอยู่เขารู้สึกสูญเสียอยู่ในใจของเขาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเขาขอดู5ถ้วยแปลว่าอะไร เขาอาจจะ เจ็บ มากับความสัมพันธ์ครั้งก่อนที่รู้สึกว่าโดนหักหลัง แล้วก็ กำลังหาทางออกกับความรู้สึกนี้อยู่เนาะเขายังรู้สึกติดอยู่กับความสัมพันธ์เดิมหรือความรู้สึกเดิมๆที่โดนหักหลังอยู่ เขาก็เลยไม่ค่อยเหมือนกับว่าไม่ได้ให้ความรักกับคุณเต็มที่หรือไม่ก็อาจจะ มันมีความนิ่งความเงียบความที่ ไม่สามารถจะทำให้คุณมีความสุขได้เหมือนกัน มันมีโอกาสที่จะจบจากเลิกลากันด้วยนะคะความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเพราะว่าเหมือนคุณ อยากจะกลับมาฮีลลิ่งเยียวยาจิตใจของตัวเองแล้วค่ะ อยากให้ความชัดเจนนี้มันเกิดขึ้น ในเมื่อถ้าไม่ได้ความชัดเจนเกิดขึ้น คุณก็จะมุ่งหน้า หาตัวตนของตัวเองเพื่อที่ตัดสินใจเดินเส้นทางใหม่ๆให้ตัวเอง คุณอาจจะมีทางเลือกเยอะแยะค่ะ คุณเหมือนกับว่าอยากให้โชคชะตา เป็นคนเป็นตัวกำหนดในเรื่องของการมีชีวิตคู่เนาะ รู้สึกว่าการรักตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอะไรประมาณนี้ เพราะคุณเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่ คิดได้ค่ะ เหมือนกับ มันเป็นเวลาที่คุณจะต้องกลับเข้ามาคิดถึงตัวเองเยอะๆ แล้วก็เหมือนกับว่า ช่วงนี้คุณอาจจะอยากสันโดษ อยากจะหาตัวตน อยากศึกษา ตกผลึกในเรื่องของความคิดต่างๆนานาที่มันเข้ามาว่าเรื่องที่คุณ ตัดสินใจเนี้ยเป็นเรื่องสิ่งที่ถูกที่รู้สึกว่ามันให้คุณค่ากับตัวเองมากๆ เหมือนคุณกลับมารักตัวเองเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ วิทยากร สามารถที่จะตกผลึกความคิดได้เนาะ ว่า <laughs> เสี่ยงโชค ความรักมันก็เหมือนกับการเสี่ยงโชคอะค่ะ เสี่ยงโชค เสี่ยงวาสนา ทุกอย่างมันจะมาพร้อมกับโชควาสนาเนาะ เหมือนคุณไม่ค่อยจะฟิตกับมันเท่าไหร่ในเรื่องของความรัก ความพร้อมเกิดขึ้น เมื่อไหร่ที่โชคชะตาพร้อมที่จะมีความรักให้คุณ หรือไม่ก็ จะส่งความรักคนที่เป็นคู่แท้คู่โซเมตมาให้กับคุณ เมื่อนั้นคุณก็จะเปิดรับ เหมือนตอนนี้คุณกำลังหาคำตอบให้ตัวเองในเรื่องของความรัก คุณอาจจะรักตัวเองมากขึ้น ดูแลตัวเองมากขึ้น แล้วก็ ไม่อยากโฟกัสตัวเองไปกับเรื่องของความรักเนาะ อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการหาความรู้บางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต่อยอดไปในเรื่องของการหาเงิน อยากเก็บเงินเยอะๆ ปรารถนาจะ อยากได้เงินเยอะๆ เพื่อที่จะ ตอบสนองในเรื่องของสิ่งที่มันขาดหายไป ในเรื่องของจิตใจคุณอาจจะเอามาถม <laughs> อยากมีเงินเยอะเพื่อจะมาถมกับสิ่งบางอย่างที่มันรู้สึกขาดในใจก็ได้นะคะ เพราะดูแล้วคุณมีตัวเลือกเยอะแยะ แต่คุณไม่อยากจะเลือกอ่ะ ไม่อยากจะเลือก อยากเป็นตัวของตัวเอง อยากอยู่คนเดียว อยากอยู่ hermit อะค่ะ อยากอยู่ แบบสันโดษ หรือไม่ก็อยากค้นคว้าหา สิ่งที่มันถ่องแท้ อาจจะเป็นไปเข้าวัดทำบุญ ปฏิบัติธรรมอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ บางคนบางท่าน ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คุณดูมีความ คิดที่มันตึกตองอะไรเยอะขึ้นมากๆเลย เหมือนกับประมาณว่าไม่มีความรักก็อยู่ได้ ขอให้มีเงิน ขอให้มีเงิน แล้วก็มีการงานที่มั่นคงอะไรประมาณนี้ แล้วก็ขอให้มีความรู้เยอะๆอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรือแนะนำอะไรคุณคะ หยุดนิ่ง เหมือนกับว่าไพ่อยากบอกให้คุณกลับมาอยู่กับตัวเองนั่นแหละถูกแล้ว เหมือนสี่เหรียญนะคะ หยุดนิ่งก็คือสี่เหรียญ ศักดิ์ศรี เหมือนกับประมาณว่าคุณมีศักดิ์ศรี คุณมีหน้าที่ต้องทำคุณมีภารกิจที่จะต้องทำ คุณอาจจะต้องหยุดนิ่งในเรื่องของความรักไว้ก่อนอะไรประมาณนี้ ตื่นรู้ เมื่อถึงเวลาค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะจัดสรรคนที่ดีที่สุดมาให้คุณ หรือไม่ก็เป็นคู่แท้คู่โซเมตมาให้คุณเอง สัมผัสพิเศษ เพราะคุณเป็นคนมีเซนส์นะคะ คุณเป็นคนมีเซนส์ มีสัมผัสที่6หรือเป็นเดือนนี้เป็น เหมือนกับคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เมื่อถึงเวลา คุณจะได้เจอคู่แท้ คุณจะได้เจอคู่ที่ศีลเสมอกันกับคุณ ถ้ายิ่งคุณยื้อกับคนคนนั้นไว้ ถ้าไม่ใช่คุณจะยิ่งเจ็บมากๆเลย เพราะว่า คนคนนั้นอาจจะไม่ใช่คู่แท้คู่โซเมตของคุณเนาะ มันก็คือคู่วิบากกรรมนั่นแหละ ถ้าคุณหลุดพ้นวิบากกรรมหรือคู่วิบากกรรมของคุณได้ คุณจะได้เจอกับคู่แท้นะคะ เนี่ยความสุข รออีกหน่อยค่ะ เดี๋ยว สวรรค์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะจัดสรรความสุขมาให้คุณในเรื่องของความรักนะคะ ความสุขขึ้นปิดท้าย คุณจะได้รับความสุขแน่นอนค่ะในเรื่องของความรัก รออีกหน่อยเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ช่วงเลขเด่นนำโชคของคุณนะคะ ในเดือนมกราคม 2567 ควีนไม้เท้า Wheel of Fortune เลข0ค่ะ เลข4ค่ะ แล้วก็ เลข3ค่ะ เลข0เลข4และก็เลข3นะคะ เป็นเลขเด่นนำโชคของคุณในเดือนมกราคม 2567 ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง หมอหนิงTarotแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้หมอหนิงTarotด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ